สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังกันนะคะ ทุกคนขอมาเยอะมากว่าอยากให้น้องหลาวเงินร้องเพลงไทยนะคะ วันนี้จะร้องให้ทุกคนฟังกันนะคะ อาจจะร้องไม่ชัด <laughs> นะคะ ดอกไม้กับแจกันค่ะ ดอกไม้ที่เห็นว่ามันดูสวยเมื่อใส่แจกัน ได้ถามมันไหมว่าโดนบังคับหรือสมัครใจ มีคนที่พรากมันมา อำลากิ่งก้านใบ แล้วสุดท้ายมาร้องไห้บนแจกัน แต่ฉันก็รู้ว่าเธอก็รักก็ห่วงเท่าไร ให้หันทางไหนก็มีเธอชี้คอยบอกกับฉัน ใจจริงก็รักเธอ ทั้งรักและผูกพัน แต่ว่าใจมันทนทำตามต่อไปไม่ไหว แค่อยากเป็นตัวเอง อยากเป็นตัวฉันคนเดิม อย่าเติมอะไรลงไป ฉันเคยเหนื่อย ใช้ชีวิตหนักๆ มีรักก็อยากให้ผ่อนคลาย อยากให้รักฉันแบบที่เป็นฉันจริงๆ อย่าทำให้เป็นใครๆ รักเธอมาก รักเธอมากที่สุด แต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไป ฉันขอไปเป็นตัวเอง เขารักเธอเท่าไร ฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะถามให้ใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร <laughs> ร้องผิดเฉยเลย โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพลงสุดท้าย เพราะว่าเพลงนี้กำลังมาแรงนะคะ ที่น้องหลาวเงินฟังแล้วติดหัวเพลงนี้ ก็เลยร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟังกันนะคะ เพลงแรกอาจจะแบบเศร้าๆหน่อย แต่ว่าไม่เศร้านะคะ ตอนสุดท้ายไม่เศร้าค่ะ เพลงนี้ชอบมาก ตอนนี้ชอบมากนะคะ เพราะมันติดหูน้องหลาวเงินมากตอนนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ชอบก็คือสองเพลงนี้นะคะ ที่ร้องบ่อย สองเพลง สองเพลง <laughs> สองเพลงนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะว่าแบบภาษาไทย พูด ร้องเพลงชัดไหม ไม่น่าชัดนะ น้องหลาวเงินร้องแบบรวนๆ ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ร้องเหมือนกลัวแบบผิดนะคะ ต้องมีผิดแน่เนี่ย ต้องมีผิดสักข้อ ต้องมีผิดแหละ มันไม่ใช่ น้องหลาวเงินไม่ใช่ไทย คนไทยแท้ๆ มันก็จะต้องแบบไม่ชัดอยู่แล้วเนาะ มันก็มาช้าอยู่นะคะ <laughs> มันก็มาช้า <laughs> เริ่มเล่นแล้ว <laughs> โอเคค่ะ งั้นน้องหลาวเงินก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ อยากให้ร้องเพลงไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะ ว่าน้องหลาวเงินจะร้องได้ไหม ลองท้ากันดู โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย